สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวขอขออนุญาตเว้าภาษาอีสานนะคะเว้าแบบบานๆเลยอันนี้ จะพูดถึงเรื่องเว้าไทยแน่ลาวแน่นะคะท่านผู้ชมเนาะก็ ต้องเอ่อกราบบอกท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่บางคนก็อาจจะเข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจก็ทักทายคอมเมนต์มาได้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มื้อนี้จะไปไหน
ครับ ว่าจังได
พ่อ
กลับไปสำนักสงฆ์อำไพวันครับ
พาไปแสมื้อนี้ จะไปสำนักสงฆ์อำไพวัน เอาอันอันจำได้บ่ปู่เราว่าว่าจังไดความฝันของปู่เขาลองตีความฝันของปู่ให้ท่านผู้ชมฟังดูว่าพ่อบุญธรรมนำโชคกับเจ๊ตังตีความฝันของปู่
ใช่
ว่าอะไร เจ้าลองตีเบิ่งก็ดู
โอ้
เพิ่นฝันว่า
โอ้ฝัน
ฝันว่า
โอ้ฝันว่า ได้เอาเอาไม้
ไม่เอาไม้สาว
เอาไม้สาวไปซอยกล้วย
ไปต่อยไปสอย
ไปไปไปต่อยกล้วย
ไปสอยกล้วยกล้วยกับซุกเหลืองงามอุ้ยหุยแม่นบ่
เนี่ย
เออ
แล้วก็บอกว่า
มันว่าสั่น
หลังจากก็ก็มีอ้อยดำเลย ก็มีอ้อยอะ หลังๆมันก็มีอ้อยดำ
ในความฝันในความฝันของเพิ่นนั่น
ต้นหนึ่ง เนาะ
มันสิมี กล้วย กล้วย กล้วยแล้วก็ไม้ แล้วก็อ้อยดำ
ตีง่ายๆเพิ่นว่า
เออ
ปูมาบอกให้ตีเอาง่ายๆเห็นบ่
ที่เพิ่นฝันในความฝันของปู่ เนาะ
แต่เพิ่นตีเพิ่นเพิ่น ที่คอมเมนต์มาเด้ออ้อยนี่เป็นสามเพิ่นว่ามีคน
ฮะ
มีคนนะคอมเมนต์บอก
แฟนคลับคอมเมนต์มาจากไหน
แฟน สาม มีอ้อยนี่เป็นสาม
อ้อยเป็นสามข่อยตีอ้อยเป็นหนึ่งเด้ เจ้าตีเจ้าตีเป็นตัวใด
เอาเพิ่นเพิ่นคอมเมนต์มานี่ก็ว่า
อบอลน่ะแหละเอาตามความความความว่าพ่อบุญธรรมตีเป็นตัวใดนะ
ความดู อ้อยลำเดียวก็ตีเป็นหนึ่งไงมันคล้ายๆเด็กหนึ่งไงซึ่ง
อืม
มันก็เป็นท่อนยาวๆก็ตีเป็นเด็กหนึ่ง
อืม เออ เจ้าตีเป็นเลขหนึ่งบ่
เอาไม่สาวกับกับว่าตีนี่เป็นเป็นเด็กหนึ่งกับไม่สาว
แม่นบ่ โอ้ยเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศท่านผู้ชมเบิ่งกันตีเลขให้ท่านผู้ชมอันอันนี้ทางที่เราจะไปสำนักสงฆ์นะคะท่านผู้ชม
สาว
อัน อันพูดถึงว่าตีตีเลขไงตีเลขให้ท่านผู้ชมดู ว่าเจ๊ตังกับพ่อบุญธรรมตีตัวเลขตัวไหน กล้วยนี่เป็นเก้าเอ้ยไม่ใช่
กล้วยนี่เก่าแน่ๆไม่หนึ่งอ้อย
เออกล้วยนี่เก้าไม้นี่หนึ่ง อ้อยก็เป็นหนึ่งได้ข่อยว่า
อ้อยเป็นหนึ่งแต่ว่ามีแฟนคลับ
เออ
มี เอฟ ซี
เออ
เพิ่นตีว่าอ้อยเป็นสาม
อ้อยก็จะเป็นสามเนาะข่อยงง
เพิ่นว่าเก้าหนึ่งสามเก้าสามหนึ่งจังซี่ไงเพิ่นว่ามันตีอ้อยอ้อยเป็นเด็กเลขสาม
แม่น เอาเหรอ วันนี้ข่อยมาคิดเบิ่งได้ปูแล้วไปสี่เนาะมื้อนั้นเฮาไอ้ที่เพิ่นจุดธูปไหม จุดธูปที่มันออกไอ้เลขอะไรนะ
เรียกลาว
เออที่ออกเลขอ่ะ
ไปออกไม้ลาว
ห้าสี่สามนั่นออกสามตัวตรงๆนะแม่นบ่ล่ะ
แม่
ออกสามตัวตรงๆนั่นห้าสี่สาม
แล้วจุดตัวพ่อได้ ห้าสี่สามไม้ลาวมันออก
ห้าสี่สามน่ะ
ห้า
ก่อนที่เพิ่นสิไปจุดอันนั้นนั่นว่าเดี๋ยวความหมายคือก่อนที่เพิ่นจะไปจุดน่ะเพิ่นไปชี้ต้นเสา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้าสาม อืม
ต้นเสาน่ะมันมีเลขหนึ่งศูนย์เขาก็เลยมาตีไอ้มาขึ้นใส่ความฝันของเราโอ้ แสดงว่าที่เพิ่นเว้าเรื่องความฝันเพิ่นเอ็ดไม้สาวแย่นะเพิ่นเอ็ดไม้สาวแย่อันกล้วยนั่นกล้วยก็เลยมันห้ยนั่นละว่า กล้วยก็เก้าไม้ก็หนึ่งเอามันเลขสิมาออกตัวเก่าอยู่บ่ข่อยคิด วันนี้เขามานั่งคิดเพิ่นว่าอันนี้นั่นมากับเขาได้นี่มามากับเขาได้เลขตัวนี้เจ๊ตังแต่ก่อนนี่เสาสิบหกตัวนี้ก็ออกแล้วเด้ แม่นบ่
อืม
เออแต่ก่อนเสาสิบหกต้นนี่ก็ออกแล้วเด้วันนี้เหลืออันนี้ได้ยังบ่ทันได้ออกหรอวะ
ก็ให้นับหน้าต่าง
เออหน้าต่างมีเท่าไหร่เจ๊ตัง หน้าต่างมีสิบ แม่นบอกเจ้าไปนับสิบเอ็ดโอ้ยเนาะ
สิบ
หน้าต่างนั่นมีสิบ
ออกกันไว้นอกบ้านหนึ่ง
เจ้า โอ้ยหากันนี่หยังโอ้ยท่านผู้ชมดูบรรยากาศ นะวันนี้นันตีนะเอา ข่อยก็เลยคิดว่า ความฝันของเรานี่เล่าสิฝันแล้วเล่าสิไปสี่ใส่อันต้นกกเสาก็เราสิไปสี่ใส่เอาเจ้าเราคืนเบิ่งเด้อ เราไปสี่มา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 เบิ่งสิพาไปเบิ่งอันนี้เราวะ ปัว ก็เลยเพิ่นไปสี่นี่นี่นี่เบิ่งเอาตัวนี้มันออกไปแล้วเพิ่นว่า ตัวก้อนอันนี้ยังเพิ่นออกไปแล้วหัน
หนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอ่ะ
เออ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอันออกไปแล้วสิบหกอัน เสาสิบหกต้นนี่ก็ออกไปแล้วเพิ่นว่า ยกสาเจ็ดศูนย์ก็ออกไป้แล้วแล้วก็ยังบอกอยู่นั่นเด้
โอ อันสี่ศูนย์ศูนย์
วันนี้เราก็เอาไม้น่ะไปซี่อยู่อันนั่นมามาสิพามาเบิ่งอันนี้เราก็เลยบอกอันนี้ข่อยก็เลยคิดว่า ข่อยก็เลยคิดว่าเล่านี่อยากเว้าคล้ายๆกับเว้าไอ้ความฝันกับที่เล่าไปซี่อัน ต้นเสาให้ข่อยเบิ่งน่ะคือหนึ่งศูนย์ข่อยก็เลยมาตีใส่กับความฝันความฝันน่ะที่ปู่บอกว่าเนี่ยไม่ไม่ไม่นี่ ไม่หมายความว่าไม่มันตรงเกเรนี่มันจะเป็นเลขหนึ่งหั่นนะความหมาย
อืม
ขึ้นเขาท่านผู้ชม ขึ้นเขาขึ้นเขานั่นแหละไม่เกเรนี่มันเป็นหนึ่งน่ะนะพอผมทำเจ้าเข้าใจบ่
เข้าใจไหม
เออนั่นแหละ
เป็นหนึ่ง
ข้อยก็เลยคิดว่ามันจะเป็นหนึ่งบ่วันนี้เราไปสิหนึ่งศูนย์นั่นมันจะเป็นหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์วันนี้มันยังพันได้ออกได้ตัวนี้แล้ววะ โอ้ยเลขมันออกยากซะเด้อหนึ่งศูนย์มันจะออกอยู่บ่เจ้าว่าแม่นบ่พ่อ
อืม
โอ้ย ขึ้นเขาท่านผู้ชม สรุปแล้วความฝันของปูนี่ ความฝันของปูน่ะเจ๊ตังตีเลยเก้าหนึ่งศูนย์ เจ้าตัวใดเจ้าเกียร์ยังนี่
เกียร์หนึ่ง
เจ้าขับรถเกียร์นะเกียร์หนึ่งบ่เออขับรถเกียร์หนึ่งขึ้นบ่ได้เด้ เพราะว่าภูเขามันสูงชัน
จะทำทำแรง
โอ้ยรถเขาแรงกว่าเจ้าตัวนี้ <laughs> รถเฮาคือบ่แรงวะ สรุปแล้วเจ๊ตังตี อ่า เก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์จ้ะ แล้วก็คอยคอยไม้เขาว่าคอยตีเกี่ยวกับความฝันแล้วเพิ่นภาพไปสี่เบิ้งอยู่กกเสาของปูญาทาเสด็จอันนี้คือคอยตีเก้าหนึ่งศูนย์วันนี้มีอีกชุดหนึ่งชุดหนึ่งกะ อ่าอ่า หาหนึ่งศูนย์ หาหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งศูนย์ก็หาหนึ่งศูนย์เอา
เอามาจากไสหันเสือ
มาตี เอาหาหนึ่งศูนย์กะกล้วย กล้วยกับอันเพิ่นเอามือจับไม้สาวอันนี้เขาก็เลยว่าหาหนึ่งศูนย์
อ๋อ
อันนี้นะเขาก็เลยคิดว่า
ก็ยังบอกเพิ่นปูมันก็เน้นอิหยังอ่ะ
บ่รู้
ห้ามีเด้อ
มันแม่นวันนี้เพิ่นเว้าอันอยู่ในไอ้อักขระยันต์น่ะเขาเห็นเพิ่นว่าหามีเด้อเขาก็มาตีจับจับจับใส่กัน
เป็นคำขวัญเพิ่นให้
จับ เออคำพรเจริญพรเพิ่นให้พรเฮาให้พรแฟนคลับสุกูสุคนให้
พอคำขวัญ ปีใหม่
อ่าแฟนช่อง YouTube เฮานี่ล่ะ เพิ่นบอกว่าห้ามีเด้ออันนี้จะจำได้บ่
แม่นแม่นจำได้อยู่
เออนั่นล่ะ ข่อยก็เลยว่า ห้าหนึ่งศูนย์ หรือว่าหาเก้าศูนย์บ่ แต่ว่าข่อยว่าเพิ่นต้องว่ามีมันต้องมีหนึ่งมีศูนย์แล้วก็ต้องมีหาแต่ว่าเก้าก็ต้องมีแต่ว่ามันสิอยู่หลักใดเนาะบัดนี้ก็บ่รู้เด้ค่ะท่านผู้ชม เนาะ พ่อบุญธรรมคิดว่าจังไรเอาอ่ะสรุปเจ๊ตังเจ๊ตังบอกว่า
อืม
เอ่อต้องมีเลขห้าเลขหนึ่งเลขศูนย์แล้วก็เลขเก้าสี่ตัวนี้จับหมุนเอาแต่ว่าเจ๊ตังจับแล้วห้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์พอจับสามตัวนี่แหละ สามตัวสองชุดจนมีเท่านี้ของเจ๊ตัง ถ้าเลขสองตัวนะถ้าเลขสองตัวเขาสิจับตัวใด แต่ว่าข่อยเปยเห็นปริศนาอยู่ตัวนึงว่าอยู่ในหันข่อยว่า อันอัน เป็นเป็นหา หาเก่านี่แม่เซียน หาเก่านี่เอาหาเก่าเขาสิตีเป็นหาหก
หาเก่าเป็นตีเป็นหาหก
เออหาหก
เออเลขตัวนี้ก็อันนั้นเด้เป็นเลขมากไปเลย
เออ
ห้าหกหกห้าใช่ไหม
นี่แหละ ไปตีมาจากความฝันแล้วก็จับจากหมองนั่นจับจากหมองนี่คือจับประเด็นมาใส่กันนะสรุปว่า สรุปว่า ห้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เป็นเลขสามตัวแล้วก็สองตัวนี่เจ๊ตังเอา เอ่อ ห้าหก
เออคือคืออยู่
ห้าหกหกห้า ค่ะท่านผู้ชมเนาะเจ๊ตังอันนี้ก็ตีความฝันของปู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าเอ่อจะเข้าหรือไม่เข้าจะแม่นหรือไม่แม่นอันนี้ก็ไม่ได้ฟันธงไม่ได้การันตีเล่าสู่กันฟังเฉยๆในขณะที่เรากำลังเดินทางเราก็โสกันไปกับพ่อบุญธรรมนำโชคนะคะเนาะ
แต่ว่าแฟนช่องเขาจะตีให้เป็น
ฮะ
กับมีอ่อยมีสามมีเก้า มีเก้ามีหนึ่ง
บอก นะเก่าเก่าเก่ากับหนังหาคือบ่มี
เอากับกล้วยกันแน่ๆแล้วเก้า
มือมันก็ต้องหาได้มือนี่
เออเพื่อนก็ไปตีอาจจะ
เพิ่นบ่ได้ตีนบ่
ที่อ่านในคอมเมนต์
บ่รู้ล่ะเจ๊ตังสรุปของเจ๊ตังหาหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์
อาจจะเป็นเก้าห้าหกนี่เนาะ
เออหกหาหาหกหาเก้าเก้าหา
อยู่ประมาณนี้เนาะ
แค่นี้เจ๊ตังแค่นี้สำหรับคลิปนี้นะมันใจซ้ำนี้เพราะว่าพิจารณาเบื้องแล้ว นะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเลือกด้วยนะพ่อบุญธรรมเรามาตอนนี้ถึงไหนละ
บ้านดงสวน
ฮอดบ้านดงสวนค่ะท่านผู้ชมนะคะ
วังสามหมอ
เดี๋ยวจะถึงปากทางวังสมอใช่ไหม
อีก หลายกิโลอยู่
อีกหลายกิโลอยู่นะคะ
ยี่สิบ ยี่สิบ
เอายังไม่หอดปากทางหมดนี่
ยังไม่ถึงขึ้นเขาบ้านนาให้เดียวอยู่เนี่ย
โอ้ โอ้แมนบ่ อ่ะฝากไว้
บ้านนาให้เดียว
ฝากท่านผู้ชมไว้เป็นแนวทางเนาะ ก็สำหรับใครที่เข้ามานะคะท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ในระหว่างการเดินทางขอให้ทุกท่านนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยเนาะพ่อบุญธรรมเนาะ เป็นกำลังใจให้พ่อบุญธรรมแน่พ่อบุญธรรมกันยังบ่ทันได้มีไผเบิ่งกระดอเด้อคลิปเพิ่นมีหยังกะตีติงแนะนำมาได้นะคะ
จ้า โอ้เขาโค้งแห้ง
ส่วนของเจตังก็โอ้ยเขาโค้งพี่น้องเอ้ย ส่วนของเจตังก็เอ่อท่านผู้ชมบอกว่าเสียงเบานะคะตอนทำมันก็ดังนะคะแต่ว่าเวลาลงคลิปแล้วมันเบาเดี๋ยวจะพยายามแก้ไขให้ดีที่สุดนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆรวยๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับเอ่อช่องนี้นะคะช่องเจ๊ตังบิวตี้นะคะเจ๊ตังก็จะ เอ่อถ่ายเป็นบรรยากาศในการไปถ่ายคลิปก็แล้วกันเนาะให้ท่านผู้ชมดูเนาะบางทีเจ๊ตังก็ลงคลิป
บางทีก็สรุปเลขตัวเลขที่สวยตัวเลขนำโชคมาฝากเนาะ
ไม่ทัน อืม เดี๋ยวจะเป็นเป็นเดี๋ยวจะลงเป็นคลิปเอ่อสรุปให้แล้วกันเป็นคลิปเอ่อเล่าให้ฟังแล้วก็สรุปอาจจะถูกหรือผิดอย่าว่ากันเด้อ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะเราก็เป็นเพียงแค่สื่อนำเสนอนะคะ ทุกคลิปนะคะทุกช่องทุกท่านก็ โปรดพิจารณาแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข เฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ